กลับมาอยู่ในช่วงพื้นที่คนดีครับ แค่ชื่อช่วงเนี่ยก็เหมาะกับคนดีอย่างโอ้แล้วใช่ไหมล่ะครับ
แล้ววันนี้พ่อคนดีเนี่ยมีเรื่องราวของคนดีดีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
โอ้โห วันนี้นะเป็นเรื่องราวของนักการเมืองท้องถิ่นหญิงคนหนึ่งเขาเป็นคนดีของท้องถิ่นเขา
ทำไมเขาจะมาหาเสียงเหรอ
โอ้โหเขาไม่ได้มาหาเสียงขนาดนั้น ถ้าเกิดพูดถึงการช่วยเหลือผู้ยากไร้เนี่ย ปกติเราจะเห็นการหยิบยื่นเงินให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่ว่านักการเมืองท้องถิ่นหญิงคนนี้ครับ ชาวบ้านเขาเรียกว่าสจ.แดง เขาไม่ได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยการให้เงินเพียงอย่างเดียว แต่เขายังทำให้ชีวิตของชาวบ้านผู้ยากไร้ดีขึ้นด้วยการสร้างบ้านให้ด้วย
อ๋อที่พี่โอเคยเกริ่นไว้ตอนต้นรายการว่าสจ.คนนี้เขาจะเอาขยะมาสร้างบ้าน แต่ขยะนี่นะจะเอามาสร้างบ้านที่สำคัญราคาบ้านหลังนึงนี่มันไม่ถูกเลยนะพี่โอ
โอ้โห จะเป็นยังไงบ้านจะออกมาลักษณะไหนขยะจะเป็นยังไง ต้องไปติดตามในช่วงนี้อยากดูแล้วใช่ไหม
อยากรู้มากเลย
ไปดูกันเลยครับ
ถ้าคุณนึกถึงคนใจดีสักคนที่ชอบให้ของขวัญกับคนอื่นๆ หลายคนน่าจะนึกถึงคุณลุงซานตาคลอสใส่ชุดสีแดงกันใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งในชีวิตจริงก็มีคนหลายคนที่ชอบออกไปมอบของขวัญและสร้างรอยยิ้มให้เด็กๆ และคนทั่วไปเหมือนซานตาคลอสเลย และหนึ่งในนั้นก็คือคุณป้าท่านนี้ครับ แต่ของขวัญของคุณป้าเขาไม่เหมือนใครหรอกครับ เพราะกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นต้องใช้เงินจำนวนมาก แถมยังต้องเสียสละเวลาอีกหลายวัน เพื่อไปทำของขวัญสุดพิเศษ นั่นก็คือการสร้างบ้านให้กับคนยากไร้ และถ้าคุณคิดว่าคุณป้าท่านนี้เป็นมหาเศรษฐี ขอบอกว่าคุณคิดผิดครับ เพราะคุณป้าคนนี้เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ตั้งใจจะทำความดีด้วยการเก็บขยะไปขาย เพื่อสร้างบ้านให้กับคนยากไร้
เมื่อก่อนค่ะบ้านอยู่โคราชนะคะแล้วย้ายมาอยู่อ่างทองมาทำ ธุรกิจส่วนตัวคือทำปั๊มน้ำมัน ต่อมาก็มาสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลชัยโยเดินหาเสียงเห็นไอ้บ้านเขาหลังคารั่ว ผุพังห้องน้ำก็ไม่ดีก็มีความคิดว่าอยากจะทำ ห้องน้ำทำบ้านให้เขาถือว่า ฝนตกเขาจะได้มีที่อยู่จุดนี้อันนึงและอีกอย่างหนึ่งก็แรงจูงใจจาก พ่อหลวงของเราหรือในหลวงนะฮะ ในหลวงดูแลคนตั้ง65 ล้านคนเรา ดูแลคนจังหวัดเดียวเริ่มอำเภอเดียวก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระแก่พ่อหลวงของเราได้มั่งจากที่แม่หาเสียงนะคะแม่เดินแคบทุกหลังคาเรือนแม่จะทราบว่าความเป็นอยู่ของแต่ละคนยังไงควรจะช่วยเหลืออย่างไรมั่ง แม่ก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะชวนชุมชนช่วยเรานะ วัดหรือโรงเรียน แม่ก็ทำถังออกตะกร้าไปไว้นะให้ช่วยใส่ไว้แล้วถึงเวลาแม่ก็ไปเก็บมาคัดแยกขายแล้วไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง สร้างบ้านให้เขาอะนะซื้อหินซื้อปูน ซื้อเหล็กซื้อสังกะสีซื้ออะไรนะ
ทุกๆวันป้าแดงจะใช้เวลาว่างออกไปตระเวนเก็บขยะตามจุดต่างๆทั่วอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองเพื่อนำกลับมาคัดแยกขยะไปขายซึ่งในเดือนหนึ่งคุณป้ามีรายได้จากการขายขยะตั้งแต่ 10,000 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว
แม่ไปเก็บมาจากชุมชนที่เขาเก็บไว้ให้แม่แล้วแม่ก็เอามาลงไว้ที่บ้านแล้วมาคัดแยกขวดต่างหากขวดแก้วขวดพลาสติกแล้วแม่ก็จะไปขาย วันนี้เก็บขยะมาขายเกินคาดนะด้วยว่าจะได้500กว่าบาทได้900กว่าบาทขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะเขาจะช่วยทำบุญด้วยบางครั้งนะแถมให้ด้วยแล้วก็ไม่เรื่องมากของอะไร ยังไงเขาจะช่วยราคารู้ว่าเราไปทำบุญนะ
ซึ่งคุณป้าก็เก็บหอมรอมริบจนกระทั่งได้เงินก้อนที่พอจะสร้างบ้านได้แล้วก็ลงมือจัดการสร้างบ้านทันที
บ้านหลังแรก ทำให้คือบ้านนางบุญจงมโหธรพอขึ้นไปฝนตกรั่วไม่มีที่จะนอนเลยนั่นหลังแรก เราก็ขอบริจาคคนนั้นคนนี้หน้าต่างมั่งอะไรมั่งคนละเล็กละน้อยชุมชนช่วยกันปูนมั่งคนละเล็กละน้อยเสร็จแล้วไปขอแรงทหาร เรา131ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีมาจะได้แรงงานจากทหารนะช่วยสร้าง
สจ.แดงนะครับท่านก็ได้ติดต่อไปทางท่านผู้พันของหน่วยผมนะครับเมื่อชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน นะครับก็ให้ผมมา ช่วยซ่อมแซมช่วยเหลือ อะไร ขาดเหลือก็ทางหน่วยจะช่วยได้ก็จะช่วยเหลือกันครับ
ก็มีเจ๊แดง ก็มากับทหารนะจ่าสองคนนะมากันนะ มาทำให้ สังกะสีมันผุหมดมานานแล้วอ่ะฝนตกก็ ย้ายหายไหนที่ไม่รู้ก็ ไปอยู่นั่นน่ะเขามาทำแล้วมันต้องหกล้อมันทะแรกโหมันทุกข์มันร้อนฝนฟ้ามานะ แล้วยายก็กลัวลมกลัวฟ้าด้วยโอ้โห บางทีนอนร้องไห้ไอ้ลูกชายมันก็ไม่ยอมขึ้นมาให้เดี๋ยวนี้สบายแล้ว รั่วไม่รั่วแล้ว
หลังจากสร้างบ้านให้กับคนยากไร้หลังแรกสำเร็จแล้วแต่ป้าแดงยังมีแรงบันดาลใจที่จะทำบ้านหลังต่อๆไปให้กับคนอื่นๆอีกซึ่งก็ต้องออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆทั่วอำเภอไชโยว่ามีใครที่กำลังเดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยป้าแดงก็จะยื่นมือไปช่วยเหลือในทันที
ทำมาอีกหลายหลังอ่ะเนาะแรงบันดาลใจก็คือเอ๊ะเราได้ช่วยเหลือคนให้เขามีที่อยู่ที่อาศัย มันก็ดีกว่าเขาต้องนอน ตากฝนหลังคารั่ว เอากระมังรองทั่วบ้านว่างั้นเถอะเนาะ ดีเราเห็นเขา ฝนตกไม่ต้องสาดนะจากบ้านเดิมนี่ฝนสาดนอนไม่ค่อยได้นะต้องไปอาศัยบ้านคนอื่นนอนอีก แม่สร้างให้ดีมาก ดีมากบ้านหลังใหม่นะหลังใหม่ค่ะหลังใหม่ดี
บ้านเดิมหนูก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ อยู่กัน4 คน แล้วพอดีไปเจอกับสท ต่อยเนี่ย แล้วเขาก็ไปบอกกับเจ๊ ให้เจ๊มาช่วยปลูกบ้านให้ค่ะ
จนมาถึงวันนี้ป้าแดงสร้างบ้านให้กับคนยากไร้ คนพิการ และคนเร่ร่อนไปแล้วถึง 30 หลัง ซึ่งทุกๆหลังมาจากน้ำพักน้ำแรงที่ป้าแดงออกไปเก็บขยะทุกๆวันเป็นประจำสม่ำเสมอ
อยู่ได้จนทุกวันนี้ก็เพราะเจ๊แดงมีถึงทุกวันนี้มีเจ๊แดงถึงพี่ถึงได้มีบ้านที่อยู่อาศัยที่ดี ได้เจ๊เขาร่างสร้างบ้านให้หมดทุกอย่างอุปกรณ์เขาก็ออกให้หมดดีใจมากๆเจ๊เป็นคนดีมีน้ำใจมากที่สุด
ดีใจมากภูมิใจมากว่าชีวิตนี้ว่าจะไม่ได้มีบ้านก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ขอบคุณค่ะอยากให้มีคนดีอย่างนี้ในโลกนี้เยอะๆ
เขามาเนี่ยเขาก็ต้องซื้ออะไรมาให้เรื่อยบางทีไม่ทำอะไรแกก็มาข้าวสารน้ำมันน้ำปลาอะไร ซื้อให้เรื่อยสตางค์แกก็ให้เจ๊แดงก็ใจดีจริงๆนะ แกทำให้ขนาด
ผลจากการทำความดีมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านสนับสนุนให้ป้าแดงสมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ให้ประชาชนส่วนรวม ซึ่งถึงแม้จะมีตำแหน่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ป้าแดงก็ยังออกตระเวนเก็บขยะไปขายสร้างบ้านให้กับคนยากไร้เหมือนเดิม จนกระทั่งได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้ารับรางวัลแทนคุณแผ่นดิน
ตอนขึ้นไปรับรางวัลรู้สึกดีใจมากนะความภูมิใจมากที่ได้รับจากองคมนตรีก็เหมือนรับจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะเพราะท่านเป็นตัวแทนเราก็ดีใจเนาะดีใจเอ๊ะขยะนี่ สามารถ สร้างรายได้ให้เงินเรามาได้เป็น 4-5 แสนสร้างบ้านและช่วยคนยากไร้เราภูมิใจในตัวนี้และช่วยลดภาวะ มลพิษแม่ก็ดีใจแม่ได้ทำในสิ่งที่แม่อยากทำมีความสุขมากๆเลยนะ
ขยะอาจเป็นแค่สิ่งที่ไร้ค่าแต่ถ้ามีใครสักคนหยิบมันขึ้นมาแล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะมีค่ามหาศาลเช่นเดียวกันกับเรื่องราวของป้าแดงที่เปลี่ยนแปลงขยะเหล่านี้ให้กลายเป็นของขวัญที่มีค่าเพื่อคนยากไร้
โอ้โห ขอปรบมือรัวๆให้กับสจ.แดงเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยอ่ะพี่โอว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงเทใจให้กับสจ.แดงคนนี้
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลย พี่เนี่ยยอมรับเลยนะ อย่างสจ.แดงเขาเคยบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าถ้าคนอื่นเนี่ยลองเอาแนวคิดนี้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ สังคมจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยละครับ
พลอยก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะช่วยเหลือสังคมแบบสจ.แดงบ้าง
ดี
ในช่วงนี้เราก็ได้รับแรงบันดาลใจกันไปเต็มอิ่มแล้วนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวดีๆบนโลกโซเชียลรออยู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในรายการคาเฟ่ข่าวดีค่ะ